นกตัวที่หนึ่งครับ เริ่มนิ่งแล้ว กินอาหารแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มร้องให้ได้ยินบ้างแล้วครับ นิ่งแค่ไหนลองมาดูกันครับ กินจิ้งหรีดจากมือกินหนอนจากมือครับ รับประกัน สิบสี่ วันร่วงส่งตัวใหม่เกรดเดิมครับ เกรดเดิมแทนฟรีครับผม อีกตัวนะครับ อีกตัว นิ่งไม่นิ่งครับ อ้าวร่วงครับร่วงจิ้งหรีดร่วงตัวใหม่ครับตัวใหม่ ตัวสมบูรณ์ครับ ตาใส นิ้วครบ รับรองแข็งแรงแน่นอน